สุดยอดนักบาสที่เป็นตำนานในยุค เก้าสิบ ซึ่งหลายต่อหลายคนเนี่ยรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องบาสเกตบอล เรื่องแฟชั่น การแต่งตัวต่างๆ แล้วก็เรื่องของธุรกิจเนี่ยเขาเองก็เป็นอันดับแนวหน้าในยุค เก้าสิบ เช่นกัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยน้อยคนที่จะไม่รู้จักเขาคนนี้ เขาก็คือไมเคิล จอร์แดน แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการจับตัวรวมกันของสุดยอด trio อย่างสกอตตี้ พิปเป้น ไมเคิล จอร์แดน และเดนิส รอดแมน กับทีมของพวกเขาอย่าง Chicago Bulls แน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงทีมที่ประสบความสำเร็จในช่วงยุค เก้าสิบ อย่างมหาศาล ในรอบ สิบ ปีเนี่ยกวาดไปถึง หก แชมป์ โดยการทำ สาม แชมป์ติดถึง สอง รอบ แต่ว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยเหมือนว่าโครงเดิมเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึง Chicago Bulls กันในฤดูกาลหน้าครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดเข้าไปในรอบ Playoff ได้หรือไม่ แล้วสิ่งอะไรบ้างที่พวกเขาเนี่ยจะต้องทำหลังจากที่หายไปจากความสำเร็จตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็เป็นธรรมเนียมที่ผมจะต้องบอกเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ แน่นอนครับผมแบ่งออกเป็นอีก สาม หัวข้อนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Chicago Bulls ในฤดูกาลที่ผ่านมา ต่อด้วยเรื่องที่สองนะครับ ก็คือการ draft ของ Chicago Bulls ในปี สองพันยี่สิบ นี้ และเรื่องที่สามครับ สิ่งที่ Chicago Bulls ต้องทำเพื่อให้เขาเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มาว่ากันที่เรื่องแรกครับ เขาเป็นยังไงในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ Chicago Bulls เนี่ยมีสถิติที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ก็อยู่อันดับรั้งท้ายของฝั่งตะวันออกเลยทีเดียว พวกเขาเนี่ยมีการทำแต้มอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของลีก ซึ่งนำอยู่แค่ Golden State Warriors Cleveland Cavaliers และ New York Knicks แค่นั้นเอง และการ rebound ของพวกเขาเนี่ยก็รองบ๊วยของลีกเลย ตามมาด้วยการแอสซิสต์ที่อยู่ที่ ยี่สิบสาม ของลีก สิ่งเดียวที่เขาดีที่สุดในค่าสถิตินะครับ นั่นก็คือการป้องกันทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ พวกเขาเนี่ยสามารถป้องกันแต้มจากฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ สำหรับในหัวข้อแรกในวันนี้เนี่ยผมขอพูดไว้แค่นี้ละกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องมาพูดคุยค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อกันด้วยหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือหัวข้อในเรื่องการ draft ของ Chicago Bulls ในปีนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย Chicago Bulls ได้ draft ผู้เล่นที่น่าสนใจหลายต่อหลายคน แต่ก็ยังไม่มีใครสักคนเลยนะ ที่โชว์ศักยภาพได้ออกมามากพอในการ draft อันดับที่สี่ในปีนี้ แน่นอนว่าไม่ว่าพวกเขาจะเลือกทางไหนเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับรองประธานคนใหม่ของพวกเขาอย่างอาตุรัสคานิโซวา ตามที่เขาได้วาดภาพฝันเอาไว้ในหัวนะครับ ว่าเขาจะใช้ทีมชุดนี้และตามหาชิ้นส่วนที่ขาดหายไป หรือจะทำการเริ่มต้นใหม่โดยการล้าง cap ทั้งหมดและตั้งตัวเริ่มใหม่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ไม่ว่า Chicago Bulls จะเลือกทางไหนเนี่ย แต่ผมก็มองได้ว่าในปีนี้เอง Chicago Bulls เนี่ยมี สาม ทางเลือกกับการ draft ในอันดับที่ สี่ ไปกันที่ทางเลือกแรกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือการเทรดสิทธิ์ draft ไปซะ อย่างที่ผมได้เคยเขียนบทความเก่าๆไว้แล้วที่เพจ สามารถไปหาอ่านกันได้ว่า draft class ในปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีผู้เล่นที่น่าสนใจมากนะ ด้วยเหตุนี้ทีมจึงต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าการวิเคราะห์ของพวกเขาเกี่ยวกับผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยมีความแม่นยำมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อไม่ให้พวกเขาเนี่ยจบลงด้วยการ draft ที่ล้มเหลว บูมีความต้องการชัดเจนนะครับ ก็คือในตำแหน่ง point guard แล้วก็โชคดีที่ draft ในคลาสนี้เนี่ยมีผู้เล่น playmaker ที่น่าสนใจที่จะเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ แต่หากพวกเขาไม่มั่นใจว่ามันจะดีสำหรับพวกเขาจริงๆเนี่ย พวกเขาควรจะเทรดสิทธิ์ draft ในครั้งนี้ไปซะ บางทีการแลกเปลี่ยนกับทีมอย่างนิกเนี่ยที่มีความต้องการ top draft มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพวกเขาก็ได้ เพื่อคว้า draft รอบแรกในปีหน้าแทน แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาได้ draft อันดับที่สี่ไงครับ มันก็เลยทำให้ความน่าสนใจเนี่ยน้อยกว่าอีกสามอันดับข้างต้น สามอันดับข้างต้นเนี่ยคิดจะไปเทรดกับนิกก่อนตัดหน้าเขาเนี่ยเขาก็จะหมดสิทธิ์ในทันทีต่อมานะครับมาพูดถึงทางเลือกที่สองนะครับ ทางเลือกที่สองก็คือ draft ลาเมโลบอลซะ ลาเมโลบอลเนี่ยเหมาะสำหรับบูยังไงนะครับ ถ้าเราอ้างอิงจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบูมักจะขึ้นเกมจากมัคคาเนนทุกเกมเลยนะครับ ซึ่งเหมือนใช้เขาเนี่ยเป็นตัวพักบอลก่อนที่จะเดินเกมต่อ นั่นคือสิ่งที่บอลเนี่ยจะมาเพิ่มมิติให้กับทีมของบูได้ ทั้งเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์แล้วก็มาคาเนนเนี่ยสามารถเล่นได้ใต้แป้นและมีการส่งบอลที่ดีด้วยทั้งสามคนจะกลายเป็นสามประสานที่สามารถทำแต้มได้ทั้งข้างในและข้างนอก โดยการถ่ายลูกกันไปมาเนี่ย นอกจากนี้บอลเองยังสามารถนำมาเชื่อมเกมกับแซคลาวีนได้ คล้ายๆกับลอนโซกับไซออน คนสุดท้ายก็คือโคบี้ไวท์ที่สามารถทำแต้มได้เฉลี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม การลดภาระไม่ต้องให้เขามาโฟกัสที่จะถือบอลเป็น point guard จะทำให้เขาเนี่ยมุ่งพัฒนาทักษะการยิงของเขาได้ ทางเลือกสุดท้ายก็คือ draft คีรานเฮนะครับหนึ่งใน top guard ของการ draft ปีนี้ เฮเองก็เหมือนกับบอลครับ ความสามารถในการสร้างช่องว่างให้กับเกมรับของศัตรูเนี่ยทำให้เขาสร้างโอกาสให้เพื่อนได้มากขึ้น แต่ข้อเสียหลักๆของเจ้าตัวเนี่ยก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลไปยิง ที่เขาค่อนข้างมีปัญหา ขณะที่เฮเองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงสามแต้มอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แน่นอนว่าสไตล์การเลี้ยงจี้แล้วสร้างช่องว่างให้เพื่อนแบบนี้เนี่ยแซคลาวีนเองก็ทำได้แต่การเพิ่มเขาเข้าไปในทีมเนี่ยก็เหมือนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อาจจะเพิ่มการแข่งขันภายในทีมให้มากขึ้น ทำให้ผู้เล่นในทีมแต่ละคนเนี่ยพยายามพัฒนาฝีมือกันมากขึ้น เพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงนะครับ แล้วก็เขาเองจะได้เป็นตัวสร้างจังหวะเกมให้มากกว่าแซคลาวีนด้วย เพราะว่าแซคลาวีนเองเนี่ยอาจจะออกไปในแนวการทำแต้มมากกว่า และแล้วเราก็เดินทางมาถึงในหัวข้อสุดท้ายอีกแล้วนะครับ จะทำยังไงให้บูเนี่ยสามารถเข้ารอบ Playoff ได้ในปีหน้าเลย Chicago Bulls เองเนี่ยไม่ได้เข้ารอบ Playoff เอ็น บี เอ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นี่คือขั้นตอนที่พวกเขาต้องใช้นะครับในการปีนกลับขึ้นไปสู่ในรอบ Playoff ในปีหน้า ก็คือถ้าทำได้ตามนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะเข้าได้ในปีหน้าเลยก็ได้ อย่างแรกที่พวกเขาต้องทำก็คือเชื่อมือของบิลลี่โดโลแวน หัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างบิลลี่โดโลแวนเนี่ยที่เข้ามาคุมทีมของบู เราได้เห็นผลงานของเขากันแล้ว ที่สามารถพาทีมม้ามืดอย่างทันเดอร์เนี่ยเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้ แม้ว่าพวกเขาจะตกรอบแรกก็ตาม แต่ก็ลากไปถึงเกมเจ็ดในการสู้กับล็อกเก็ต ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันมีข่าวลือออกมา โดยข่าวลือเนี่ยมีเนื้อหาประมาณว่าผู้เล่นของบูหลายคนเนี่ยไม่ค่อยพอใจกับโค้ชคนเก่า แล้วก็ในข่าวลือยังระบุอีกนะครับว่าสาเหตุที่ไม่พอใจเนี่ยก็เพราะว่าบริหารทีมเหมือนกับการแข่งของมัธยมปลายมากกว่าแฟรนไชส์ทีมใน เอ็น บี เอ ทีมของบูเนี่ยก็ประกอบไปด้วย ห้า ตัวหลักๆ ก็คือมีแซค ลาวีน โคบี้ไวท์ มาร์คาเนน ออตโต้ พอตเตอร์จูเนียร์ แล้วก็เวนเดล คาร์เตอร์จูเนียร์นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยังเด็กอยู่เลย ด้วยความที่ถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยพอตเตอร์กับลาวีนเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์มากที่สุดในกลุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องรับบทเป็นผู้นำทีม แล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเนี่ย หากทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ยอมรับโดโลแวนก็จะเป็นเรื่องยากที่ทำให้เขาเนี่ยบริหารได้ยากมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ทั้งทีมเนี่ยแล้วก็ทั้งตัวของแซค ลาวีนเอง แล้วก็ตัวของพอตเตอร์จูเนียร์เองต้องนำน้องๆ ยอมรับในตัวของบิลลี่โดโลแวน และเชื่อมั่นในฝีมือของเขา เรื่องต่อมาก็คือการวางบทบาทที่เหมาะสมให้กับคริสดัน หรือไม่ก็ move on จากเขาซะ เมื่อบูเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาที่จะต้อง move on จากจิมมี่บัตเลอร์และเริ่มสร้างทีมใหม่ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาได้เทรดสองเสาหลักของแฟรนไชส์มาอย่างแซค ลาวีนแล้วก็มาร์คาเนน นอกจากนี้พวกเขายังได้รับคริสดันมาอีกด้วย ในขณะที่คริสดันเองเนี่ยมีช่วงเวลาที่เล่นกับทีมของบูเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้พัฒนาให้เป็นคนสำคัญในทีมได้เลย ฤดูกาลที่ผ่านมาดันเองยังมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ยิงลงที่ต่ำที่สุดในอาชีพ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจาก สาม แต้ม ค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยก็มีแค่ เจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม ซึ่งมันมันต่ำที่สุดและต่ำมากกว่าตอนที่เขาเป็น rookie ซะอีกด้วย ด้วยความที่ดันเองเนี่ยแม้จะพยายามยิงระยะไกลแค่ไหนก็ตาม แต่เขาขาดความสามารถในการยิงเนี่ยมันทำให้เขาไม่เหมาะสมกับทีมนี้อีกแล้ว แม้ว่าเขาจะตั้งรับได้ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันถึงเวลาที่เขาเนี่ยต้องได้รับบทบาท แล้วก็ต้องยอมรับบทบาทของตัวเองแล้วว่าจะต้องเป็นผู้เล่นเบอร์สำรองคนสำคัญ หรือไม่ก็กลายเป็นคนที่จะต้องเดินออกจากทีมไป และต่อกันที่ข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือถึงเวลาแล้วที่โคบี้ไวท์จะได้ยืนตัวจริงเต็มเวลา ข่าวดีสำหรับแฟนบูก็คือยังไงเนี่ยโคบี้ไวท์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็จะได้นั่งตำแหน่งตัวจริงแล้วแน่ๆนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดไปจากนี้นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโคบี้ไวท์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์การยิงที่ไว้ใจได้นะครับ สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากแดนสามแต้ม ในเรื่องข้อต่อมาก็คือการรักษาสุขภาพของเวนเดล คาร์เตอร์ จูเนียร์ให้ดีนะครับ การเพิ่มคะแนนจาก สิบจุดสาม เป็น สิบเอ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม เพิ่มการ rebound จาก เจ็ดจุดศูนย์ เป็น เก้าจุดสี่ rebound ต่อเกม แล้วความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่น่าพอใจสำหรับแฟนบู มันแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยสามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในสนามด้วย การมีส่วนร่วมของคะแนนแล้วก็การ rebound ที่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เวนเดลคาร์เตอร์เนี่ยกลายเป็นคนสำคัญในฐานะแกนนำแล้วก็เป็นเสาหลักของชิคาโกบูลได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความกังวลหลักก็คือการรักษาโมเมนตัมนี้ให้ให้ดีต่อไป รวมถึงเรื่องของสุขภาพของเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ด้วย ในอดีตที่ผ่านมาเราคงได้ศึกษาและเรียนรู้แล้วว่าผู้เล่นที่เป็น big man เนี่ยจะต้องมีการปะทะการชนที่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาสุขภาพของเขาไว้ให้ดีเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทีม ซึ่งทีมต้องดูแลแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งฤดูกาลหน้า ต่อมาเรื่องสุดท้ายของสิ่งที่ชิคาโกบูลต้องปรับนั่นก็คือพัฒนาเกมบุกและเกมรับให้สมดุล ชิคาโกบูลเนี่ยมีการทำแต้มต่อเกมเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของลีกในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งมันค่อนข้างต่ำมากๆเลยทีเดียว แม้ว่าแซคลาวีนเองจะโชว์ว่าเขาเนี่ยสามารถทำแต้มได้เยอะแค่ไหนก็ตาม แต่พอออกมาเป็นแต้มโดยรวมของทีมเนี่ยมันกลับทำได้น้อย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ติดออลสตาร์ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมเนี่ย ชนะมากขึ้น ส่วนมาร์คเนนเองในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าทำแต้มได้ drop ลงไปนะครับ จาก สิบแปดจุดเจ็ด แต้มเนี่ยเหลือแค่ สิบสี่จุดเจ็ด แต้มเท่านั้นเอง แล้วก็เปอร์เซ็นต์การยิง สาม แต้มจาก สามสิบหกจุดหนึ่ง เหลือ สามสิบสี่จุดสี่ โดยสาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะมาจากการที่โค้ชเนี่ยให้มาร์คเนนเนี่ยเล่นถือบอลมากขึ้น แล้วก็ให้เขาเนี่ยสร้างจังหวะให้เพื่อนก่อน แล้วค่อยออกมาชูต มันก็เลยทำให้เขาอาจจะโดนบังโดนอะไรได้ มันก็เลยทำให้ field goal มันลดลง การเล่นของเขาเนี่ยจากที่จะได้ทำแต้มมันก็เลยเล่นได้ยากมากขึ้นเอง แต่ไม่เป็นไรครับ ข้อดีของชิคาโกบูลในตอนนี้เนี่ยมันมีแล้ว เพราะว่า หัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างบิลลี่โดโลแวนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดโค้ชที่สามารถพัฒนาผู้เล่นที่ฝีมือ drop ลงไปได้ เหมือนกับที่ทำให้กับทันเดอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยมันก็จะวนรวมกลับไปหาที่ ข้อแรกก็คือผู้เล่นทุกคนต้องเชื่อมือของบิลลี่โดโลแวน ซึ่งผมเองก็มองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและผู้เล่นทุกคนควรให้ความเคารพกับบิลลี่โดโลแวนด้วย การ follow ตามแผนการของเขาเนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนั่นก็คือ เรื่องของแซค ลาวีนนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าทำไม แซค ลาวีนเนี่ยทำแต้มได้เยอะ แล้วก็กลายเป็นแนวหน้าของการทำแต้มในลีก แต่ว่าทำไมทีมของพวกเขาเนี่ยถึงทำแต้มได้น้อยลง มันมีสาเหตุอยู่ครับ แซค ลาวีนมีจุดเด่นในตอนนี้นะครับ คือการ drive เข้าไปวาง กับการชูตสามแต้ม แต่การชูตระยะกลางของเขาอ่ะมันห่วยมาก มันไม่ได้ห่วยเพราะว่าเขาชูตไม่แม่น แต่มันห่วยเพราะว่าทัศนคติในการเล่นระยะกลางของเขาเนี่ยมันค่อนข้างแย่ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการส่งบอลของเขาเองเนี่ยมันค่อนข้างน้อย มันเลยทำให้แต้มโดยรวมของทีม แล้วก็โมเมนต์การเล่นต่างๆของทีมเนี่ยมันเลย drop ลง เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิเคราะห์แยกออกมาให้อีกทีนึงละกัน โอเคครับ ก็ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปของ Chicago Bulls ในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะเป็นไปได้ไหมว่า Chicago Bulls เนี่ยหลังจากที่ draft ตัวผู้เล่นในคลาสครั้งนี้เข้ามาแล้ว ปรับแผนทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาจะกลับเข้าไปสู่ในรอบ final ได้สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกเหมือนทุกคลิปว่าขอบคุณมากครับ อย่าลืมไปกดติดตามทั้งใน Facebook ใน YouTube เรามีทั้งสองช่องทาง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์กันไว้ด้วย คอมเมนต์กันน้อยเหลือเกิน อยากให้คอมเมนต์กันเยอะๆนิดนึง จะได้รู้ว่าคลิปทำดีไหมเออเสียงมันอู้อี้ไปไหม ผมก็พยายามปรับปรับหลายๆอย่างนะฮะ บางทีมันต้องได้คอมเมนต์ feedback จากแฟนๆด้วยเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ